ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moowan นะครับผมแล้ววันนี้เราจะมาเล่น carry และ roaming rank tier เอฟ เอฟ จากตำราดอยเซอร์ครับผม เฮ้ยตายปะตายสวย ทีเดียวสวยเพื่อน ไม่น่าทำได้ถึงขนาดนี้อ่ะมาดิมาดิไปไหนอ่ะไปไหนน่ะถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้ว่า rank ฮีโร่ tier F คือยังไง บอกเลยว่าฮีโร่ rank tier F เนี่ยมันไม่เหมาะที่จะเล่นในช่วง meta นั้นๆนะครับ ก็คือถ้าคุณเลือกฮีโร่ตัวนี้มาใน rank บอกเลยว่า คุณโดนด่าแน่นอนผมรับประกันครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าทุกคนว่าผมกับ เจ อาร์ จะแบก rank Supreme กับฮีโร่ rank เอฟ เอฟ ไหวไหมมาเราไปดูกันในเกมกันเลยนะครับผมไป
กดฮีโร่ tier F สองตัว
ไปเลยเพื่อนฮีโร่ tier F โอ้ เราจะไหวไหมเนี่ย เอฟ เอฟ เลยนะเว้ย rank Supreme ด้วย
ไหวมึงดูดิกูเป็นช้างข้าง
เจอฟินิก patch ใหม่ด้วย แล้วโมเลนเราถึกไงกลัวหรอกระเบิด stack ฟินิกอ่ะโอ้แล้วเราจะไหวไหมเนี่ย เจอแวนด้วยโมเลนช้าง tier เอฟ เอฟ โอ้โห ผมบอกเลยผมไม่เชื่อนะตำราดอยทรงเรเซอร์ มาบูลลี่โมเลนผม tier F ได้ไง เอาแล้วผมมา
F ตั้งแต่มึงไปผิดเลนแล้วอีก
<laughs> แล้วกูไปผิดเลน
เจ็บโดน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  tier F กูเจ็บ เจ็บ
<laughs> โอ้เซเนียลนี่มันอยู่ tier ไหนวะเพื่อน
เซเนียนี่น่าจะ tier แบบ tier S นะก็โดนกูไล่กลับอ่ะ
เออโดน tier F ไล่อ่ะคิดดูดิ มันแตกเต็มไว้แวนแตกเต็มแล้วมั้ง
เดี๋ยวกูรัดนกให้ดูด้วย
<laughs>
โอ้โหเซฟิล่า
โอ้ไม่ไหว ไม่ไหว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 กับ tier F เนี่ยไม่ไหวไม่ไหว โอ้ยตัวนี้มันหนักเกิน
แม่ง tier F จริงว่ะโต้
<laughs> ไม่แวนมันโหดเกินในเกมมันเจอ tier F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 
อุ้ยสี่ตัวไอ้โต้
ช่วยผมด้วยผมโดนลุมลมมิ่งผมหายไปไหนวะ
มาแล้ว
อุ้ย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 วิ่งเร็ววิ่งเร็วเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยกูผลักให้แล้วกูผลักให้แล้ว
สวยจ้าสวย
ช่วยช่วยช่วยบ้าล่ะสวยบ้าล่ะแล้วเพื่อนเรามาแล้วเพื่อนเรามาแล้วเพื่อนเรามาจัดเลย
ซอยโบเลนซอย
ต่อยบอลเลนต่อยไม่เข้าเลยแต่ได้คิว
ไม่ไหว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 
โอ้มันแล้วมันลงมาอีกรอบนึงโถ่เอ้ยไม่ไหวแต่
เสียละเสียละ
อุ้ย ฟิกก่อนละ
ก็
วิ่ง <laughs> แม่งยิงแต่เดียวไม่เข้าเลย
ฟาร์มฟาร์มฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน ไอ้กูว่ามันไม่ได้ tier F ไปกูว่ามัน tier F เพราะมันไม่เก่งต้นเกมเว้ย
เนี่ยแต่ผมเริ่มผมเริ่มยิงแรงแล้วนะทุกคนใช่ป่ะกูเริ่มยิงแรงแล้วเนี่ยอุ้ยเฮ้ยสิบห้าโดนอีกแล้ว สิบห้าเราติดทัน แต่กูไม่ช่วยมึงแล้วอ้าช่วยกูด้วย มีล้างไหมอ้า ล้างไม่ถึงแล้วกู slow แล้วกู slow แล้วกูวิ่งดิไอ้แล้วกู slow แล้วกูวิ่งไปเอาเลือดพักพักอู้ มาดิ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 สวยปะล่ะมาดิ โอ้โห
โอ้โหกลับมาเรื่อง
มันกลับมาเต็มเลยวิ่งเร็ว
เป็นหนึ่งมาด้วย
<laughs>
ไหวกูเป็นช้างข้างไหวกูเป็นช้างข้าง
แรง tier F กูแตก ได้
โอเค เฮ้ย
นี่นี่ไวไหม โอ้โหไม่ตายว่ะเพื่อนเฮ้ยตายปะตายสวย ทีเดียวสวยเพื่อน tier F กูไดทาป้อมเลยมาดิน่ากลัวมากๆน่ากลัวมากๆ
เราเคลียร์เว้ยเราเคลียร์ชิวเราเคลียร์ชิว
มาดิ ลงมาอุ้ยหูยิงแรงแล้ว tier F กูยิงโคตรแรงเลย ยืนแหลมได้ยืนแหลมได้ไปดูบน ไปเลยเพื่อน มาดิโอ้โหถึงกับต้อง flick อะ มาดิสวยว่ะ โอ้โหชักหน้า tier F กูเอ็กคิวมาโคตรโหด ไอ้อะไรอะไรมาเดินอะไรแถวนี้ ไปไหนเล่า มาดิมาดิ โอเค ต้องถอยนะทุกคนเราเสี่ยงมาก
ไปเยอะจัด
โอ้โหเยอะจัดเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยโอ้ย โหเสียวเลยผมเท่าที่ผมดูตำราดอยเซอร์มานะทำไมพี่ดอยถึงจะให้ลุงโมเลนให้ tier F อาจจะเป็นเพราะว่าต้นเกมเนี่ยโมเลนกากมากๆเลยนะ
นี่มึงบ้าหรือเปล่า
damage น้อยมากๆแต่ผมว่ามันก็ไม่ได้ถึง tier F ได้นะพอดูครับผมพอดูพอดู tier F คงไม่ได้ทำถึงได้ถึงขนาดนี้ทุกคน เนี่ยพอ tier F ไม่น่าทำได้ถึงขนาดนี้อะมาดิมาดิไปไหนอะไปไหนเนาะติดป้อมต่อด้วยอะเอ้า นี่แหละครับทุกคน tier F สองตัวไล่ฆ่า tier S สองตัวฝั่งตรงข้าม แต่ผมรอเล่นนะเมื่อกี้ทุกคนที่พี่ดอยให้ tier F อาจจะเป็นเพราะว่าโมเลนเนี่ยถ้าต้นเกมเราพลาดหรือว่าเราเสียต้นเกมไปเนี่ยมันทำให้เราพลิกเกมได้ยากมากขึ้นนะครับ ยากมากๆเลยแหละไม่ได้ยากมากขึ้นนะครับ ค่อนข้างที่จะยากเลยแหละ จริงๆมันก็ยากเลยทุกคนเพราะว่าเนี่ยมันเป็นทั้งเรื่องระยะแล้วก็มัน damage ไม่ได้เยอะเท่า carry ตัวอื่นๆนะครับผม ใช่ skill ตัวรอดก็ไม่มีนะทุกคน
โอ้ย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 นี่ไงตลอดตลอดตลอดเวลา
แต่ผมอะแต่ผม แต่ผมไม่เอาตัวรอดอะแต่ผมไล่ยิงเลยอะมาดิมาดิจะเอาเอามาดิมาดิกล้าเหรอเอาเอา เอาตายแล้วตายแล้วอย่างงี้ตายแล้วเอาเอาเอาเฮ้ยทีเดียวทีเดียวทีเดียวสวย ยังไงยังไง
ยังไงยังไง
เอามาดิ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 เอาเอาอยากโดนเหรออยากโดนเหรอพี่แมนพี่แมนพี่แมนอยากโดน อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย ยิงจุกจุกอ่ะ
บอกเลยว่าผมยิงแวนทุกคนผมยิงแวนแค่สองเมตรอะเมื่อกี้เกือบตายอะ เพิ่งสิบนาทีได้แหลกแล้วเนี่ยเอ้ยเอามาดิมาดิอ๋อ มาดิครับ สวยมาดิ ขอให้ได้ยิงอ่ะขอให้ได้ยิงแค่นั้นแหละ
เอ้า มูลาหายไปเลย
<laughs> วุลาตายแล้ว
นึกว่ากลับเงา
<laughs> ชิ้นต่อไปเราเลือกจะเป็น อันนี้เลยนะทุกคนเป็นดูดเลือดนี้เลยนะน่าจะโหดมากๆเลยนะครับ โอเคไปบนต่อครับ
เจอ carry tier S
อุ้ย นี่ไง โอ้โหเจอ carry tier F เข้าไปสยองก็บอกเลย แล้วไงอ่ะผมดูดเลือดได้ทั้งวันอ่ะผมอยู่ได้ทั้งวันอ่ะเอาเอามาดิมาดิเอาโดดมาอีกก็โดดเลย อีกก็โดดเลย เฮ้ย
ทำไมมันไม่เข้าเลยวะ
ทำไมฟันไม่เข้าเพราะว่าผม stack เต็มไงครับ เพราะผม stack เต็มไงครับ อันนี้น่าจะเข้าแล้ว <laughs> ถอยก่อนดีกว่าเฮ้ยแต่ได้อยู่
โอ้ยไปแล้ว
เพื่อนไปแล้วเราตีเป้าให้เพื่อนก่อน โอเคสวยมาก
ก็ถอยก่อน
ถอยแล้วถอยแล้ว ถอยก่อนดีกว่าทุกคนไม่ไหวแล้ว อุ้ยกูออกเทมพีเหรอเอ้ามันออกอันนี้ได้ไงอะทุกคนผมออกตีไกลเฉยเลย เอาอย่างนี้ก็โดนนะเนี่ยอย่างเงี้ย
ไม่เจอ
อย่างนี้โดนนะเนี่ยอย่างนี้โดนนะเนี่ย
อาจจะเอตัวเอง
อุ้ย จะไปไหนจ๊ะตัวเองอุ้ยทีเดียวว้ายรอดได้ไงวะแล้วผมมาไล่อีกต่อแล้วผมมาไล่อีกต่อมาดิมาดิมาดิอุ้ย หูแรงมากอะติฟินิกอะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูวิธีการเล่นหรือเทคนิคฟินิกนะครับผมสามารถดูได้เลยนะครับช่อง Moowan นะครับ
ต้องมาใส่กันแล้ว
เฮ้ยมันบอกกันอยู่อ่ะมันบอกกันอยู่อ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยผมมาแล้วผมมา carry tier F มาแล้วครับผม carry เคมาครับผมมาดิมาดิฟินิกแล้วฟินิกแล้วไงครับผมฟินิกฟินิกโดนนะฟินิกปับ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  ไปเลยแล้วยิงยันบ่ออยู่เนี้ย ไปไหนไปไหนไปไหน มาดิมาดิโอ้ยโอ้ย มาดิมาดิไปไหน อ้าทีเดียว นี่ไง carry tier F อย่างที่พี่ดอยบอกผมล่อยันบ่อให้แล้วครับพี่กับ roaming tier เอฟ เอฟ เป็นไงครับทุกคนเจอกับคู่หู roaming carry tier เอฟ เอฟ <laughs> เขาก็เปิดตำราพี่ดอยก่อนเซเนียลของเขาอยู่อ๋อเกรด A พี่แวนมี tier S โอ้นี่เห็นไหมคู่โรมมิ่งฝั่งตรงข้ามนี่ tier S กับ tier A นะแต่สู้ tier เอฟ เอฟ คู่เราไม่ได้คู่เรานี่โหดกว่าเยอะไอ้ดูสกอร์ครับทุกคนแปดหนึ่งแปดโหดจัดดูดู damage กันดีกว่าโอ้ damage
โคตรสุดอ่ะแต่กูว่ากูเข้าใจแล้วทำไมมันถึงเป็น tier F เว้ยต้นเกมแม่งทำอะไรใครไม่ได้เลยเกมแม่งเหมือนเป้านิ่งอ่ะถ้าอีกทีมเล่นเป็นก็คือเขามาเวทป่าเราคือป่าแตก
ป้อมเอ่ย
เออ
ป้อมนู่นโดนฆ่าโดนไดยับอะดูทรงแล้ว
ใช่ แต่นี้เราแก้ด้วยการเรา save ต้นเกมมันเลยไม่ค่อยเสียอะไรมากไม่ได้เสียอะไร
เออใช่เออต้นเกมเราไม่เสียอะไรเลยไงแล้วก็เราได้ด้วยต้นเกมอ่ะแต่ว่าต้นเกมเนี่ยถ้าเราเสียมันจะหาวิธีพลิกยากมากเลยถ้าต้นเกมเราเสียเยอะๆเสียหนักๆเพราะว่าตัวเนี่ยมัน Damage น้อยมากๆนะแล้ว stun ก็ไม่มี skill หนีก็ก็ไม่มีเหมือนกัน โอ้โห หาโอกาสพลิกอาจจะยากหน่อยในช่วง late game เนาะแต่เราโหดไงตำราดอยเซอร์ก็ทำอะไรเราไม่ได้
จริงครับ
อยากได้ตัวอะไรที่มันยากกว่านี้มีไหม
หลับตาเล่นไหมหรือแบบใช้ใช้เครื่องคิดเลขเล่นอย่างเงี้ย
คือเลขเล่น อาร์ วี
ทำเพื่ออะไร
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับการแบก rank Supreme ด้วยฮีโร่ tier FF ครับ ต้นเกมเนี่ยอาจจะทุลักทุเลไปนิดนึงนะครับผมอาจจะเล่นยงเล่นยากไปนิดนึง แต่ว่าพอถึงกลางเกมถึง late game ไปเนี่ยโหฝั่งตรงข้ามนี้คือต้องวิ่งหนีอย่างเดียวเลยนะ เพราะว่าโดนแบบเขารับลูกชิ้นโมเลนไม่ไหวอะครับ ลูกชิ้นมันแรงเร็วแรงทะลุนรกมันอร่อยเกินไป ถ้าทุกคนอยากให้ผมเล่นฮีโร่ tier F ตัวไหนตัวต่อไปก็อย่าลืมคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และทุกคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง Moowan ด้วยนะครับ ช่องเบคอนไทม์ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ สวัสดีครับผม